เอาแล้ว ยาย
ย่าหนูได้แมงดาด้วย จะไปให้ย่าดูดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเอาปลาใส่ด้วย
อ้าว
ดึงก่อน ครับตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ พาน้องพัดมายามปลา ยามกุ้งที่ดักไว้นะครับ ใช่น้องพัด
ไส้เดือนบ้ามันมาอีกละ
หืม
รอไส้เดือนบ้ามันมาอีกละ
ไส้เดือนเหรอเอาเก็บเบ็ดดิ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ พา น้องพัดมายาม ปลายามกุ้งที่ใส่ไว้นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าของเรา ของ ห้องน้ำบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า มันจะได้ปลาเยอะไหมครับ จะพอหมกหรือเปล่าครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ ท้องฟ้า เรารับชมบรรยากาศตอนเช้าด้วยกันนะผม เดี๋ยวเราไปลองไปยกดูระหว่างรอถังกับน้องพัดนะครับ ถังใหญ่กว่าตัวอีกครับ <laughs> ไป มีน้ำป่ะ ไปเดี๋ยวใส่มือไป เดี๋ยวน้ำหน้าไป ถือไหวเปล่า นี่ครับโอ้ผักแว่นขึ้นเต็มนะครับ
โอ้ยมันเป็นหนูเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เกงมันหลวมมาลูก
หนูออกมาจากไม่ได้
เหรอ
ป๊า ตักตรงไหนมั่งอ่ะ
นี่ ยกดูดิ ยกดูดิ ยกตั้งขึ้น เต็มเลยผัดมีกุ้งด้วย
มีตัวอะไรอะปีนป่ายอยู่
แมงเก็บเต่าเปล่า
แมงเต่า
แมงเต่า ได้ อย่ารวมมัน
ตักตรงไหนมั่ง
เอาถังมา เอาถังมา เอาหอยออกเลยลูก
โอ้โห
ชอบเข้าน้องหอย
ไม่ใช่เลย
ไปดูข้างในดิ ตัวเล็กเหรอ นี่เอาแล้ว ไปข้างในดีกว่า
กู
โอ้ ถอนเท้าไว้ข้างบนก็ได้
โอ้ยยามันเปลี่ยนชะมัดอย่าง
<laughs> ไม่เอาเปียกชะมัด น่าจะได้เยอะทางนี้ นะดึงมา นี่ดึงมา โอ้ นี่ครับ พอจะพอหมกไหมเนี่ย จะพอหมกไหมเนี่ย
ไม่พอ
ไม่ค่อยเข้าของเราเลย
มันเหลือแค่สองอันอ่ะ
ไม่ว่าเหยื่อไม่ดีอะลูก
Okay.
ตรงไหนมั่ง
ข้างในยังไง หอยไม่ต้องการนี่เข้าดีจริงๆเนาะ
เข้าดีเลยนะ โอ้ยไม่ชอบอยู่ในน้ำท้องนาหมดเลย หนู ย่าเคยมาเก็บ ย่าเคยมาเก็บ
ให้กระจี้รีบอย่างนี้
ป่ากุ้งมันดื้อนะ ใส่เหยื่อปลา ทำตัว
หนาไว้ต่อนะพยายามหน่อย เอ๊ะดู หน้าดูดิ ดูหน้าหน่อยลูก
ไม่มีไหม
ยกขึ้นมาดิ ยกขึ้นมา อันนี้นี่ครับอันนี้พอได้ครับอุ้ยมีแมงดาด้วย นี่แมงดานา เนี่ย
หา
เอาไปตำน้ำพริกเนี่ยมีแมงดานาด้วยครับท่านผู้ชม นี่ไม่เคยเห็นมานานแล้วนะเนี่ย มีแมงดาด้วย ครับแมงดาเข้ามาได้ไงครับ เนี่ย นี่ครับ แมงดาเข้ามาได้ไงครับนี่ไว้
เอ้ย
เฮ้ยแมงดาด้วยนี่โอ้อันนี้เข้าเยอะอยู่
มันจะ
ปลามันอยู่ข้างในตรงกลางเปล่าว่าเนี่ย เฮ้ย มีกบด้วยมีลูกเขียดด้วย
ลูกเขียด
ลูกเขียด นี่มันอยู่ตรงกลางนี่หว่าเนี่ย
หมามันจะปีนออกอ่ะ
นี่
อี หมามันจะกินกบอ่ะ
อะไรมันกินกบ
Okay.
กินกบไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวเอาไฟเข้าไปเลย
อย่าลงมาเล่นน้ำ อย่าลงมาเล่นน้ำ นี่อันหนึ่ง
ขยับขยื่น
เอาเรือพาหมกไม่ได้หรอ
มันมีเล็บแล้ว
เอาใส่ไว้
ยายนี่มันเหลือถึง
เนี่ยให้เสียงอะไร อึ๊บมาอีกอันหนึ่ง เอาถังเอาด้วย ครับ ทันความหวังของเรา
อย่าเอาขาลง
โอ้นี่ไง
นี่
นี่ไงเอ้ยมีลูกกบเยอะเลย มีลูกกบเยอะ ไปไหน อาหารยังไม่ร้ายนี่เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเย็นนี้มายามอีก ถ้าอาหารมันละลายนะ เพราะว่าปลาเข้าเพียบเลย
Okay.
แมงดาอีกแล้ว เอาไป
เฮ้ยเป็นอะไรลูก เดี๋ยวปลาไปย้ายเลยว่ะ ย้ายมาตรงกลางๆเลยว่ะ ย้ายที่ดักมันตรงกลางๆเลยว่ะ เสียงอะไรแว่วๆมา
บอกว่าอะไรจะเสร็จ
เสียงอะไรแว่วๆมาแล้ว มันจะกินปลาป่าเอากบไปเลี้ยง จะกินปลาที่อยู่ในบ่อของเราหรือเปล่า
ไม่ใช่
เข้าดีนะ แม่ด่าปลาอีกแล้ว อ่ะเดินดีเนี่ยเดินบนคันเดินเดี๋ยวบนหญ้าเนี่ยไป เดี๋ยวลงน้ำเดี๋ยวไปล้าง เย็นมาดูใหม่ครับเนี่ยเดินบนหญ้านี่ เดินบนหญ้านี่
พ่อแมงดาไม่ได้ฆ่ากบ
อ้าวงั้นก็แมงดาเป็นคนขาด เอ้ย อ้าว หงายท้องเลย ไป ขึ้นไป ครับหางเท้า
เสร็จแล้ว
ครับก็ได้หมกอยู่นะกู ไป
มาที่เก่งทำไมเราตัวที่เราไม่เก่ง